สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้วันที่3นะครับ3 เมษายน สวัสดียามเช้าครับวันนี้ กับอากาศเย็นๆสบายๆครับ16 องศาครับบ้านบ่าวญ้อ ครับ ก็เป็นกิจวัตรประจำวันครับทุกเช้า6 โมงเช้า ครับก็ให้อาหาร ไก่อาหารปลาครับ ไก่ก็เริ่มโตแล้วครับ วันนี้ไม่มีอะไรครับวันนี้ก็จะแค่มาพาไปดู คือเมื่อวานลืมเอากล้องมาเมื่อวานนี้ ก็เลยจะพาไปดูเมื่อวานเพิ่งเอาต้นไผ่ครับที่ บ่าวญ้อ ได้ ชำไว้ ก็เมื่อวานก็ได้เอาไปลง ได้ไปปลูกแล้วครับก็เลยได้เอาไปปลูก ก็เลยจะพาไปดูแต่พอเมื่อวานไม่เอากล้องมาไม่ได้ถ่ายภาพไว้ ก็ไปดูก็จะพาไปดูว่าปลูกแล้วเป็นยังไงกับลงกล้วยไปครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับ นี่แหละครับ ต้นไผ่ครับที่ บ่าวญ้อได้ชำมาไว้นี่ครับนี่ บ่าวญ้อก็ได้เอามาลงดินวันที่ประมาณวันที่29เนาะ29 มีนาครับแต่ก็ได้ หลายวันแล้ว 4-5 วันเพราะวันนั้นไม่ได้ เอากล้องมาไม่ได้ถ่ายไว้นะครับสังเกตไหมครับนี่ เวลาปลูกไผ่เขาบอกให้เฉียงเฉียงหน่อยครับ45 หรือ 30 องศาพอต้น หน่อที่เขาออกมาใหม่ครับมันก็จะตรงขึ้นมาแบบนี้ครับนี่สังเกตว่าจะนอนเกือบนอนไว้เลยครับนี่ นะครับก็ได้ประมาณ วันนั้นลงไปประมาณ6หน่อนะครับไผ่ผสมกันไปครับนี่เป็นแนวครับ ระยะห่าง ประมาณ2 เมตรนี่ครับนี่อีกต้นนึงก็จะนอน ไว้นี่ครับ นี่ ครับ นอนไว้แบบนี้แหละ ดูมันลากดูแหนงมันครับนี่ แหนงมันยาวขึ้นมานี่ครับดู นี่ครับ ทำไปครับนี่ครับ ปลูกไว้ครับนี่ ปี2 ปีมันก็ได้กินครับแป๊บเดียวครับเพราะไผ่เราไม่ต้อง แทบจะไม่ค่อยรักษาอะไรมากมายครับช่วงแรกๆเราก็รดน้ำ2 วัน 3 วันรดน้ำทีนึงก็อีกนอนหนึ่งก็วางไว้ตรงนั้น มันจะขึ้นแบบนี้นะครับนี่ดูดิ มันขึ้นมาดูแหนงเป็นแหนงเป็นอะไรขึ้นมาเยอะเลย คราวนี้เราก็รอ ช่วงแรกๆพอมันติดแบบนี้แล้วก็ มันก็ไม่ต้องดูแลอะไรแล้วก็ช่วงนี้มันก็เริ่ม มันฝนด้วยครับช่วงนี้เมื่อวานก็ฝนตกทั้งวัน แล้ว ผมก็ลงอันนี้ด้วย ลงกล้วยนี่ครับ กล้วยประมาณ10หน่อ10ต้นครับกล้วยก็เรียง เป็นแถวไป ครับระยะห่างก็ประมาณนี้แหละ2 เมตรครับนี่ มันก็เริ่มแทงแล้วครับนี่ สังเกตเวลาตัด เวลาปลูกกล้วยผมก็จะตัดใหม่เลย ฝังดินปุ๊บผมก็จะตัดเฉียงๆให้มันแทงยอดใหม่นะครับ แล้วก็เป็นแถวกัน นี่ครับ ตรงนี้อีก ก็ทำเป็นแถวยาวห่างประมาณ2 เมตรครับนี่ยาวไป ตามรอบทุ่งนาของบ่าวญ้อครับนี่ นั่นแหละ ดูเขียวขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวก็คงได้กินนะครับ ปลูกไว้ครับลืมๆไป2 วันที3 วันทีแล้วก็ มารดน้ำมัน นะครับ ครับแล้วก็มาดูตัวนี้ครับนี่ที่ หน่อนี่ครับ ที่พามาดูอาทิตย์ก่อนเห็นไหม ทีแรกว่าจะเอาไปกินนะครับตอนนี้ เฮ้ยบ่าวญ้อมันบอกเอ้ยต้นมันก็ยังไม่เยอะ ก็เลยปล่อยให้มัน เป็นลำต้นดีกว่าดูดิ ไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งดู ยาวท่วมหัวไปแล้วครับนุ่น ยาวมากแล้วมันก็ขึ้นอีกครับนี่ หน่อที่สองมันขึ้นมาแล้วนี่ถ้าจะไปกินก็กินได้นี่ครับ นี่ตัวเนี้ย และอีกต้นใกล้ๆกันครับนี่หน่ออีกต้นใกล้ๆกัน นี่ครับ วันก่อนยังโผล่แค่นี้นะครับ นี่แป๊บเดียวผมก็ยังไม่กินครับตัวนี้ จะให้มันเป็นขึ้นให้เป็นลำต้นมันดีกว่า นี่ครับตอนนี้ก็ยาวขึ้นมาเนี่ยดูดิ ไม่แค่ 4-5 วันครับยาวมากเลย นี่แหละ เอาไว้ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งคงจะขึ้นมาอีกแล้วครับนี่ เดี๋ยวก็ขึ้นใหม่ละ ไว้ให้มันลำต้นสักสองต้นใหญ่ก่อนเราค่อยๆกินเพราะช่วงนี้มันก็เริ่มจะออกแล้ว ถ้าเรารดน้ำอาทิตย์ละครั้งอาทิตย์ละครั้งผมว่ามันน่าจะโอเคนะครับ โอเคครับมาอัปเดตแค่นี้ครับไอ้เรื่องต้นไผ่เพราะวันนี้มีภารกิจอีกภารกิจหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู ครับแล้วก็วันนี้ที่บ่าวญ้อจะทำนะครับวันนี้พอดี ในหมู่บ้านของเรานะครับหมู่บ้านของบ่าวญ้อเนี่ยนะ พอดีมีญาติที่เขาเป็น ป้าที่ให้ความเคารพนะครับ เขาติดโควิด เขาก็กักตัวกันอยู่ตอนนี้อยู่2 ท่านนะครับ ก็บ่าวญ้อก็ปกติก็ ท่านมีอะไรก็จะเรียกไปกินตอนเย็นมาก็หาของป่าของอะไรแกก็จะเรียกไปกิน วันนี้แกไปติดโควิดมาก็เราก็ไม่รังเกียจกันนะครับ บ่าวญ้อก็ เราก็หาอะไรอ่ะ เพราะกับข้าวบางทีก็ญาติพี่น้องก็เข้าไปให้อยู่แล้วเนาะ บ่าวญ้อก็คิดว่า เรามีอะไรในสวนเรา สวนรอบบ้านที่เราปลูกไว้แล้วก็คิดได้มันก็มีกล้วย แล้วก็มีมะเขือนี่แหละครับ นี่บ่าวญ้อก็จะเก็บมะเขือพวกนี้นะครับ ไปฝากแก แล้วก็กล้วยนี่แหละเอาไว้ให้ไปกินกับน้ำพริกแบบนี้นะ ขออนุญาตวางก่อนนี่นะครับนี่เพราะว่าพวกนี้มันเวลาเราไม่กินไปมันก็ มันก็จะแก่ไปนะ ผมว่าเราก็เก็บไปเนี่ย เราก็ตามที่เรามีนะครับเรามีอะไรเราก็ไปฝากกัน นี่แหละ มะเขือเนี่ยเอาไปซุปก็ได้นะนี่ เอาไป กินกับน้ำพริกกับแจ่วนี่ครับนี่มันออกเยอะเลย ดู เดี๋ยวไปเอาอีกต้นนึง โอ้เสียดายวันก่อนนี้ แตงกวาเพิ่งเอาไปกิน โตไม่ทัน นี่อันนี้ก็อยู่นี่ นี่ครับนี่ อีก 2-3 ต้นนี่ก็ออกเยอะมากเลยครับนี่ดูดิ นี่ครับเอาไป เพราะว่ากินไม่ทันอยู่แล้วครับนี่ พอกินไม่ทันมันก็แก่ไปแล้วก็ไม่ได้กิน อันไหนเราแบ่งกันได้เราก็แบ่งกันไปครับ เดี๋ยว เพราะว่าท่านอาจจะมีแต่ว่าโดนกักตัวนะทำไงอะไปไหนก็ไม่ได้ บางทีท่านไม่ได้ปลูกไว้ในรอบบ้านของท่านนะ เนี่ย นี่ครับ แบ่งกันไปครับ เนี่ยไปไหนล่ะ แตงกวาไปกินหมดแล้วเมื่อวานแตงกวา นี่ครับ แล้วก็ที่บ่าวญ้อมีก็มีกล้วยแค่นั้นแหละก็เอาไป แต่กล้วยมันก็พอช่วงไม่ใช่ว่าจะหาได้ตลอดนะกล้วย ช่วงที่เราต้องการมันก็ยังไม่แก่ มันก็อาจจะไม่มีแต่พอดีมันมี ที่ บ่าวญ้อ ตัดไว้ก่อนแล้ว ก็สุกพอดี ไว้นั่งกินเล่นก็ได้ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บแป๊บหนึ่งก่อนนะครับ นี่ครับ ได้ประมาณนี้นะนี่ เพราะท่านอยู่สองท่านอยู่ด้วยกันเราก็จะไป เอาไปไว้ให้ท่านเผื่อได้กินกับน้ำพริกกินกับข้าวนะครับแต่ประมาณนี้แหละ มันช่วงเมื่อกี้มันออกมาเยอะครับ 3-4 ต้นเราก็ไปกินด้วย ก็เลยมันก็เหลือแค่นี้นี่แหละ แล้วก็บ่าวญ้อก็พอดีมีกล้วยอยู่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เตรียมกล้วยไว้แล้ว กล้วยมันเวลามันต้องการมันก็ไม่มีนี่ใส่ถุงไว้แล้วนี่ เอาไว้กินเล่น แบ่งเป็น2ถุง นี่ครับ แบ่งเป็น2ถุงแค่นี้แหละเราก็จะไป เดี๋ยวขึ้นไปหมู่บ้านเดี๋ยวจะเอาไปฝากท่านสักหน่อยเนาะ ก็มันก็ไม่มากครับ เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับคนเราอยู่ด้วยกันเวลาเรา มีปัญหาอะไรขึ้นมาอันไหนพอจะช่วยได้เราก็ช่วยกันไปนะครับ นี่แหละ เดี๋ยวทำความสะอาดแป๊บนึงก่อนเดี๋ยวค่อยเอาไปให้ท่านนะ แล้วก็บ่าวญ้อก็จะนี่แหละรดน้ำต้นไม้อะไรให้มันเสร็จสักพักนึงก่อน ค่อยเอาขึ้นไปให้ท่าน ไอ้ไปกันเลย เป็นอะไร ฮะ สบายดีเนาะ คือเป็นวัดเนี่ย รุดติดเมื่อเราสามคน <laughs> เขาบอกเป็นแต่เนาะเอากล้วยมาฝาก
คือเขาเป็นวัดนี่แหละ
บ่มีอาการแต่เนาะ คือเป็นวัดซื่อๆ
เขาไปโดนแล้วเขามีอาการเจ็บหัวเจ็บมั่ง
พัก
เป็นวัดซื่อๆ
เจ็บเล็กน้อยเหรอเนาะค่อยแค่ไว้เนี่ยเด้อ
เป็นวัดซื่อๆ
บ้าน บ่ได้เอาเดี๋ยวแนวเป๊กเมื่อเป๊กเนาะ
เป็น
<laughs> มีอยู่
มือแรงจะเป็น
เอาเลยเอาเลยเสาไว้ๆก็ป้าแตนก็อยู่เหียนให้เนาะ
การบริการตัวบ่
ฮะ บริตรวจ ก็เอาข้องนี่แล้วมากล้วยเขาไม่มีกล้วยเนาะพอดีไป
แม่แต่เราบริการตัวบ่คอยกูว่ากักตัว
อ๋อ
มีแต่ลุงเม่นนั่นแหละ
โอ้ เอาทุกเจ้าไปกินแล้วสัน ลุงเม่นเราได้หมูแล้วเมื่อวานเนี่ย
อ๋อ
เราซื้อหมูเอานี่
เอาพวกเรานำแล้วทำไมเต้นนั่น
ฮะ
ด้านเราอยู่ขนาด
อ๋อเขาจะไปป้าแตนเนาะอีกถุงหนึ่งเนาะเนี่ยทุกเจ้าก็ไว้กินนี่เรา
เขาเห็นเราย่างมาอยู่เตาเนี่ย
เอาแล้ว
ต้นคือเป็นวัดนั่น
คือเป็นวัดเนาะตันดังซื้อๆเนาะ
เป็นวัดกูว่าเป็นวัดที่มุ่งอะไรรุดว่ะ
โอ้
แล้ว
แม่เนาะ
ช่วยหมาบ้านนี่กูก็ยังไม่ได้เจอกูอยู่ดิ
อืม
มาโดนก็เฮียน เขาเลยแย่ดังเขาบ้านนี่
อืม
ลูกมันทำมากล้วยขึ้นมานั้น มาโดนได้สองขีด
อันเดียวไข้วัดเนาะ
อากาศเย็นๆที่ทะเลกูมี
เออ
นี่เพียรได้ขีดนึงโอ้ยกูว่าเนี่ย กูได้อย่างอ้วน กูเอาหม้อไปมันแย่ดังกูก็ว่าถึงหัว
เออ
เนี่ยไปสองขีดหัวหม้อลงแล้วกันน่ะ
รู้ขึ้นซ่องขีดเลยเนาะ
เขาไปเจ็บเข้ามาหัวไหน
หัวหางบ่เจ็บแล้วเจ้าเนาะ
ธรรมดาอยู่
แล้วยาเดี๋ยวพันมียาเธอกิน
ไม่ยาซื้อเฮากินเลย
เธอเฮาซื้อยากินเอง
ซื้อยากินเองยาแก้แพ้ยาพารา
มันอาจจะบ่รุนแรงกันน้ำเนาะ
ฟ้าทลายโจร
มันอาจจะบ่รุนแรงน้ำเลย
จ้ากันมืออยู่หมอทางกูก็โทรมาว่ามาเอายาเพื่อตัวนี้กิน
มาเอายาเสือมาเฮ็ดกินเข้ามาแล้ว
แล้วยังบ่มียาเธอเมื่อกินเนาะ
ว่าเธอไปเอาด้วยตนเองว่าเธอ
โอ้ยไปพันไปเดี๋ยวเลยเนาะครับเพื่อกักตัวพันไปเดี๋ยวเลยเนาะ
ก็ไปเนี่ยให้ หมอเพิ่งโทรมาว่า ทำว่ายายว่าเป็นแนวหันแนวนี้เนาะมันมีอาการตลด ถ้าอยู่เหียนี่เด้ออาจจะส่งยายเพื่อทางบ้านเราเอาแนวนี้
กับอันนี้บ่อันลงอันสถานีอนามัยนี่เนาะ
จ้า
หม้อเพียนก็
มาเป็นกู
อันนี้ได้จักมือแล้ว
ควรก็เป็นมุกวันที่หนึ่งอะไร
วันที่หนึ่งก็3 มื้อก็มือนี้เนาะ
รู้ก็ซ้ำกันเลย เขาคู่ซ้ำกัน
เออ
โอ้ต้มเขียดก่อน
เอาให้เอาให้ไวๆ จะได้ไปตั้งวงอีก
ตายก็ตายเขาทั้งผ่าตาย
<laughs> บ่ตายบ่ตาย
ตาย
มันบ่ตายดอก มันบ่แห้งแล้วคู่มือเนี่ย
ตายเขาทั้งบริตายที่สูงเขาพัดตายเหมือนกัน
ครับ อันนี้บ้านหลังแรกครับ อีกบ้านหลังหนึ่งรู้สึกว่าจะไม่โดนกักตัว แค่โดนกักตัว ไม่รู้แกอยู่บ้านหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปให้แกอีกถุงหนึ่งครับ นี่ครับ แล้วก็มีอีกคนนึงท่านหนึ่งครับนี่ก็ เป็นสามีท่าน ก็อยู่ในกลุ่มเสี่ยงครับ ก็อันนี้นะครับ ก็ได้คนละถุง นี่ครับ เอาไว้กินเนาะ ช่วงกักตัวหรือว่านี่แหละครับ แต่ถ้าเช็คอีกวันหนึ่งสองวันถ้าไม่เป็นไรแล้วก็ ออกจากบ้านได้เนาะ นั่นแหละครับ ก็ดูครับสภาพสีหน้าทุกอย่างปกติไม่มีอะไร ทุกวันนี้ไม่น่ากลัวแล้วนะครับ นี่แหละครับ มันเป็นถึงแม้มันจะดูไม่มากครับ แต่ว่าก็เป็นน้ำใจเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้ก็บ่าวญ้อ channel ก็ สวัสดีครับ